สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปอก็จะมาแนะนำแชมพูตัวใหม่ที่ปอได้มาลองนะคะ นั่นก็คือวาริสแชมพู ตัวนี้ปอเคลมเลยว่ามันดีมาก เพราะปกติปอเป็นคนแพ้แชมพูหนักมาก ไม่ว่าจะใช้ตัวไหนก็คือผมขาดหลุดร่วง ผมคือเป็นรังแคเป็นสิว คือแบบสิวคือนึกออกไหมคือสิวขึ้นตามแบบไรผมเยอะมาก จนมาเจอตัวนี้นะคะ คือแบบ รู้สึกเลยว่า อุ๊ย สมุนไพรนางนางเป็นออร์แกนิกจริงๆ นางดีจริงๆ คือใช้แล้วไม่เป็นสิวที่หัว ใช้แล้วแบบไม่แพ้ เฮ้ย Amazing มาก ก็เลยติดใจ แล้วสิ่งสิ่งที่ดีของนางอีกอย่างหนึ่งคือเป็นแชมพู two in one อ่า two in one แบบไหนก็คือเป็นทั้งแชมพูทั้งครีมนวดในขวดเดียวกันเลย ก็คือสระครั้งเดียวได้ถึงสองต่อ แล้วไม่ต้องเปลืองเวลา แล้วก็ใช้เวลาในการสระน้อยลงใช่ไหมคะ คือครีมนวดตัวเนี้ยนะอ่าแชมพูตัวเนี้ยมันจะช่วยเรื่องผมขาดร่วงกระตุ้นเซลล์ผมใหม่ บำรุงหนังศีรษะด้วย แล้วก็จะทำให้ผมยาวเร็วขึ้นด้วย แถมอีกอย่างนึงนะคะสำหรับคนที่แพ้สารเคมีพาราเบนอะไรต่างๆเนี่ย ปอเคลมได้เลยค่ะว่าไม่แพ้แน่นอนเพราะปอใช้มาแล้ว รับรอง confirm ค่ะ ก็จะดีแค่ไหนเราต้องไปดูกันนะคะ ว่าใช้เสร็จแล้วผมเราจะสลวยแค่ไหนไปดูคลิปกันค่ะ